วัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขายไอดีเกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น พร้อมลง rank ทันที แถมมี skin สวยๆ อีกมากมาย มีไอดีให้เลือกชมมากกว่า 200 ไอดีหน้าเพจนี้เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุกไอดีมีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อไอดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ผม MonEl ขอแนะนำพ่อมด Clever Play ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverplaygame.com เติม HOK วันนี้ใช้เพียงแค่ UID คุ้ม 3 ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ 2 นำโค้ดของผม MonEl ไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 3 กิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่ากว่า 100,000 บาท เป๊คุ้ม เป๊ฉลาดต้อง Clever Play เท่านั้นนี่จะเติมเกมคิดถึง Clever Play ก่อน
แล้วอย่าลืมนะครับผมทุกๆครั้งที่เพื่อนเติมเกมอย่าลืมนำโค้ดส่วนลดของผม MonEl ไปใส่ด้วยนะครับผมเขาจะได้รู้ว่ามาจากช่องของเรานั่นเองนะ
เอาดิครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับในคลิปนี้ผมจะอัดเสียงและก็สอนผ่านมือถือนะครับเนื่องจากอินเทอร์เน็ตบ้านผมเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะครับเริ่มกันก่อนที่ passive ของแอนเนตนะครับทำไมถึงทำให้แอนเนตใช้ ultimate ได้ถึง 2 ครั้งใน 1 fight นะครับทุกคนต้องเข้าใจคำว่า passive ของแอนเนตนะครับทุกครั้งที่ แอนเนตเนี่ยเคลื่อนที่นะครับมันจะฟื้นฟู mana และก็ที่สำคัญเลยนะครับคือลด cooldown ให้กับตัวเองนะครับผมแอนเนตมันไม่ได้เขียนว่าเดินนะครับผมมันจะบอกว่าเคลื่อนที่นะครับซึ่งคำว่าเคลื่อนที่เนี่ยครอบคลุมไปถึง flicker ครับผมการ warp ครับผมการ teleport และการเดินนั่นเอง ยิ่งแอนเนตเดินระยะหรือว่าเคลื่อนที่ในจำนวนที่ไกลเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งใช้ ultimate ได้ทันทีนะครับผมซึ่ง combo เนี่ยต้องใช้กับลูอี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนดูนะแอนเนตนะครับผมกด ultimate ไปแบบนี้ให้ลูอี้นะครับผมวาง ultimate และสังเกตนะครับผมว่า cooldown ของเราเนี่ยอยู่ที่ 39นะครับเมื่อเรากลับมาที่หลุมบ่อของลูอี้นะครับผมจะสังเกตว่า ultimate ของเราเนี่ยจะรีมาถึง 17 วินะครับและหากว่าเรากดกลับไปที่เดิมเนี่ย ultimate มันก็จะรีและก็ทำงานใหม่แบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมเป็นการใช้ ultimate ใน fight เดียวถึง 2 ครั้งเลยนะครับผมเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากที่แอนเนเนี่ยใช้ ultimate เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้ลูอี้เนี่ยวางแถบ warp ไปนะครับผมสังเกตว่า cooldown ของเราเนี่ยเมื่อกลับมานะครับมันจะทำงานทันทีนะครับผมซึ่ง combo นี้เนี่ยเราจะต้องใช้คู่กับลูอี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งใน rank เนี่ยสามารถใช้ได้จริงนะครับผมซึ่งใครที่เล่นสายป่วนเนี่ยก็เอา combo นี้ไปเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูอี้ roam หรือแอนเนต roam ตัวไหน mage ก็ได้นะครับ2ตัวนี้ ซึ่งการปั่นป่วน fight เนี่ยแอนเนตจะถนัดมากกว่านะครับและก็ลูอี้เนี่ยจะเป็นคอยตัวแบบเรียกกลับมาแล้วก็ส่งเพื่อนกลับไปได้นะครับ combo นี้จะต้องใช้คู่กับลูอี้เท่านั้นนะครับผมและหากว่าใครอยากใช้ combo นี้นะครับแอนเนตเนี่ยจะต้องมี cooldown ที่มากกว่า 30% ขึ้นไปนะครับผมเพราะ passive ของ Annette นะครับผมคือการเคลื่อนที่นะครับผมซึ่งเคลื่อนที่ไกลเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งลด cooldown มากขึ้นเท่านั้นนะครับและการที่เรามี cooldown มากกว่า 30 ขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้ Annette นะครับใช้ combo นี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผมซึ่ง combo นี้เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะครับการที่ใช้ combo นี้ได้เราต้องใช้ในระยะที่ไกลนะครับผมนั่นก็คือป้อมที่ 2 ของศัตรูนี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนกลางเลนล่างเลนบนได้หมดนะครับหากว่าเรามี cooldown ที่ 40%เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ป้อมแรกของศัตรูเลยนะครับผมซึ่งการที่จะรี cooldown เนี่ยมันก็จะทำให้แอนเนเนี่ยรี cooldown ประมาณ 2-3 วินะครับผมถึงจะใช้ ultimate ได้แต่หากว่าอยากให้เราเนี่ยไปกลับแล้วก็รีทันทีก็ต้องเป็นป้อมที่ 1 หรือว่าป้อมที่ 2 เท่านั้นนะครับก็จะทำให้แอนเนเนี่ยใช้ ultimate ได้ถึง 2 ครั้งใน 1 fight นั่นเองและยิ่งหากเป็นเกมที่นำนะครับบอกเลยว่าการเคลียร์ wave และการกดดันฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบง่ายมากๆเนี่ยหากว่าเราใช้ combo นี้นั่นเองและ combo นี้จะพลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าหากว่าเราไม่มีลูอี้นะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถส่งเพื่อนกลับไปได้นะครับผมนอกจากลูอี้เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งไปส่งกลับนั่นเองเพราะว่าการที่ลูอี้เนี่ยเข้ามาทดแทนในการเคลื่อนที่ของแอนเน่นะครับก็ทำให้แอนเน่เนี่ยลด cooldown ไปอย่างมากเลยนะครับผมจนถึงขั้นว่ารีเลยเห็นไหมผมสามารถใช้ ultimate ได้ถึง 2 ครั้งใน 1 fight เลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ หายากมากๆนะครับตัวละครแบบนี้นะและ combo นี้สามารถใช้ได้จริงในการ fight team fight ใหญ่นะครับผมก็ combo นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมจะหากว่าทุกคนเนี่ยชอบหรือว่ารู้แล้วนะครับผมหรือว่าใครที่เพิ่งรู้ combo นี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับและก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าใครที่รู้แล้วหรือยังไม่รู้นะครับผมหากใครสนใจ combo นี้ก็สามารถเอาไป test หรือใช้ใน rank ได้จริงๆนะครับทุกคนก็แนะนำให้ไปฝึกกันในหมวดปกติก่อนนะครับว่าจะใช้ได้อย่างคล่องแคล่วไหมการที่จะมี cooldown ได้เนี่ยต้องทำให้มีถึง 30% มากขึ้นไปนะครับทุกคน เพราะว่าต่ำกว่า 30 เนี่ยมันไม่ได้นี่ครับก็มันได้แต่ว่ามันคือมันไม่รีทันทีนะครับมันก็จะเหลือประมาณ 10 วิ 5 วินะครับผมก็ฝากไว้ให้คิด